ในส่วนของปีมะโรงค่ะหรือหลงในภาษาจีนนะปีมะโรงเนี่ยถ้านับธาตุแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
จะเป็นธาตุดินค่ะอาจารย์
ธาตุดินอืม
ธาตุดินปีมังกรค่ะ
อ่า
ในขณะที่เดือนนี้เป็นเดือนธาตุทองธาตุทองเนี่ยมัน
กระดิน
พร่องดิน
พร่องดินพร่องแปลว่าอะไร
พร่องดิน พร่องแปลว่าทำให้ลดลง
ทำให้คุณภาพลดลง
ทำให้ปริมาณหรือพลังลดลง
อ่าอ่าอ่าอืมอืม
ค่ะอย่างนี้ค่ะอาจารย์ มาดูกันค่ะปีมังกรเดือนนี้โดยภาพรวมในศาสตร์ของดวงจีนแล้วว่าอย่างไรบ้างนะคะเสียงฟังชัดไหมเอ่ยนะคะ การงานนะคะก็จะอาจมีงานเร่งด่วนแบบไม่คาดคิด
อืม
พวก ad hoc job เข้ามาทำให้รับมือไม่ทันสถานการณ์ไม่ทันการเป็นไปได้ไหมเอ่ยนะคะใน ความคิดเนี่ยหลายคนเนี่ยเจอความกดดันเรื่องงานปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนงานละในช่วงนี้มีสิทธิ์นะคะในช่วงรอบเดือนนี้ก็คือตั้งแต่8กันยาถึง7ตุลาคล่อมไปถึงช่วงต้นเดือนตุลาด้วยนะคะ แล้วก็มีการเงินเนี่ยนะคะมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ในช่วงนี้บางช่วงบางวันก็จะรายได้เยอะหน่อยบางช่วงก็จะรายได้ ลดลงอย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยการลงทุนเพื่อที่จะ ลงทุนเพื่อให้หวังกำไรเนี่ยก็ใช้ความระมัดระวังมากๆนะคะยังไว้ใจไม่ได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับการลงทุนเพื่อผลตอบแทน ความรักล่ะคะความรักโดยเฉพาะผู้หญิงเพศหญิงของปีมังกรนะคะ มีโอกาสดีเข้ามาค่ะช่วงนี้ให้มองรอบคนรอบข้างเป็นหลักนะคะผู้ที่จะเข้ามาสนใจเพศหญิง ของปีมังกรในช่วงนี้อาจจะเป็นตัวจริงที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวแล้วทีนี้ทำไอ้
แล้วก็ค่ะ ผู้หญิง
บอกผู้หญิงมีโอกาสดีแล้วผู้ชายทำไมถึงเป็นไง
ไม่โดดเด่นเพราะว่าอย่างนี้ค่ะอาจารย์เวลาในดวงจีนเนี่ย
อ่า
เนื้อคู่ของผู้หญิง
อืม
จะเป็น ตัวหนึ่งซึ่งภาษาจีนเราเรียกว่ากวนแต่ถ้าเนื้อคู่ของผู้ชายเราจะเรียกว่าไฉมันคือคนละตัวกัน
อืม อืม อืม
อันนั้นในเดือนรอบเดือนนี้จะเสริมตัวกวนสำหรับผู้หญิงเป็นหลักอย่างนี้นะคะจึง
อืม อืม
เน้นไปคนละทางไม่ตรงกันนะคะจึงแยกรายละเอียดออกมาได้เป็นเฉพาะเพศหญิงในรอบเดือนนี้จะเจอเนื้อคู่เจอคนดีเข้ามานะคะ
อืม อืม
แล้วก็ อย่าระแวงสงสัยคู่ของตนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อย่าทำตัวแบบ สงสัยฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลาทำให้ชวนทะเลาะเบาะแว้ง อันนี้ขอให้หลีกเลี่ยง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในหลายๆคู่นะคะ ซึ่งเกิดเหตุการณ์ว่าทำให้มีความน่าสงสัยเราก็ต้อง ฟังคลิปท่อนนี้แล้วก็ทำให้ ฉุกคิดตรงนี้และระวังในส่วนนี้ด้วยนะคะ การเดินทางค่ะ ให้ระวังอุบัติเหตุที่เกิดกับศีรษะและแขนขาด้วยในช่วงนี้มีกระทบกระทั่งได้ อันนี้คือภาพรวมของดวงจีนค่ะอาจารย์
อืม ครับ
คราวนี้เรียนเชิญอาจารย์บุญค่ะ
ครับครับ
ในส่วนของปีมะโรง
อ่า
ตามโหราศาสตร์ไทยว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
ว่าจะตรงกันไหมนะครับหรือว่าตรงกันไหม
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ไอ้เขาเกิดปีมะโรงเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมมีอะไรเข้ามาอยู่เนี่ย
มีดาวอังคารค่ะ
มีดาวอังคารที่เข้ามาอยู่ที่บ้าน
เจ้าเรือนเลยค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
ไอ้ทีเนี้ย
มีมฤตยูอยู่ด้วย
มีมัตยูอยู่ที่ว่าครูวีบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุอะไรต่างๆตัวนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ
อ๋อ อ๋อสาเหตุนี้นี่เอง
โดยเฉพาะช่วงแรกเนี่ยเป็นโดนพิษด้วยอะไรด้วยใช่ไหมพิษนาคด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พิษนาคก็บ่งบอกถึงเรื่องรถอยู่แล้ว
อ๋อ การเดินทาง
นะครับ การเดินทางเรื่องรถอะไรต่างๆนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ว่า ต้องดูโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความร้อนเรื่องน้ำความร้อนเรื่องน้ำ
ความร้อนเกี่ยวกับน้ำ ดังนั้นหม้อน้ำของรถอะไรอย่างนี้
เกี่ยวน้ำ หม้อน้ำ นะครับอันนี้ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
มีโอกาสทำให้เกิดความเสียหายได้อะไรได้หรือจะเสียเงินเรื่องเกี่ยวกับช่างเสียเงินเรื่องช่างได้อะไรได้ทำนองนั้น
ค่ะ บาดเจ็บ อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยเป็นไงก็ยังมีโอกาสพลิกผันได้ตลอดเวลาไหม
มีความพลิกผันเกิดขึ้นได้
มีการพลิกผันได้ตลอดเวลานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย
การเงิน
<coughs> ขึ้นลงเนี่ย
การเงิน
<coughs> การเงินเนี่ย
อ๋อ
เวลาการเงินเนี่ยไอ้วันที่8กันยาถึงวันที่7การเงินอยู่ตรงนี้
ดาวพุธ ค่ะ
เวลาการเงินอยู่อย่างเงี้ยกำลังการเงินก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถูกต้องไหมการเงินอยู่ตรงนี้กำลังเงินก็
ใช่ค่ะ ยังอ่อนอยู่
ได้บ้างเสียบ้างครึ่งครึ่งใช้ว่าครึ่งครึ่ง
อ๋อ
นะครับก็ไม่แน่นอนไม่แน่นอนนะครับ
ถือว่าไม่แน่นอน อ๋อ ค่ะ
การเงินนี่ไม่แน่นอนทีนี้เขาบอกความรักเนี่ย ดี ความรักดีเนี่ยทีนี้ความรักที่เขาบอกผู้หญิงดีนะความรักอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นี่
ความรัก อ๋อ
ความรักอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ความรักจะอยู่ตรงนี้ก็อาจจะไปเจอรักใหม่ได้
เจอรักใหม่
นะ
อ๋อ ค่ะ
ไปเจอรักใหม่ได้ได้แล้วก็ ไอที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยไอความรักนี้เป็นผู้ชายถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็น่าจะถูกต้องอยู่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่น่าจะดีเนี่ยน่าจะถูกต้องอยู่อะไรอยู่นะครับ
เพราะว่าดาวศุกร์เดี๋ยวจะย้ายมาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ย้ายสุขก็ว่าความรักก็เกิดขึ้นใหม่
ใช่ค่ะอ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากวันที่ หลังจากวันที่27ไปแล้ว ความรักเนี่ยจะไปอยู่ในภพอริแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็หมายถึงดีไหมไม่ดีความรักตั้งแต่วันที่
27 กันยา
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ไม่ดีไม่ดีนะฮะไม่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามความรักคุณเนี่ย ก่อนถึงวันที่27ต้องถึงวันที่เท่าไหร่ก่อน
23
22แล้วกัน
22
22แล้วกัน 22 ก็ถึง23ก็ถึง22 ก่อน
<laughs> ค่ะ อ๋อถูกค่ะยิ่งถูกใหญ่เลย
ดาวพุธมาอยู่ตรงนี้
ดาวพุธย้ายมาอยู่
มาอยู่ตรงข้ามบ้าน
ตรงข้าม
ไอ้ดาวพุธก็คือมาอยู่ในบ้านเรือนคู่ใช่ไหม
ค่ะเกี่ยวกับเงินไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับอะไรดาวพุธก็คือเล็งกับตัวเอง
เล็งกับตัวเองค่ะ
ปากเสียงวิวาทวิวา
อ๋อดาวพุธการพูดจา
ทัศนคติ
ค่ะ
ไม่ตรงกัน
เพราะปีนี้กาลโยกของดาวพุธคือ
นะฮะ อุบาทด้วย
อุบาทด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ความคิดเห็นก็ไม่ค่อยตรงกับคู่เท่าไหร่นะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ
นี่นะฮะมีการขัดแย้งทางความคิดกันอะไรกันทำนองนั้น
มีเสียงทะเลาะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรต่อ ที่ว่าอุบัติเหตุจะมีโอกาสนะ
ค่ะ
มีโอกาสเรื่องจริง
การงาน
การงานเป็นไงเดินถอยหลังอยู่เห็นไหม
ค่ะ อ๋อการงาน
ดาวการงานนี่เดินถอยหลังอยู่อะไรอยู่
ดาวเสาร์เดินถอยหลังอยู่
ครับ เดินถอยหลังอยู่อะไรอยู่แต่ว่าดาวการงานล่ะไปให้คุณวันที่23พระราหูย้ายเข้านี่
ค่ะ
มาตีโกนกับการงานเลยทำให้พระเสาร์ตัวนี้มันเกิดกำลังขึ้นมานะครับเกิดกำลังขึ้นมา
ส่งเสริม ผู้มีใหญ่ใช่ไหมคะส่งเสริม
นะที่
ค่ะ
เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เงินนะได้เงิน
ได้เงิน
ไอจากการกู้หนี้ยืมสินก็ได้หรือจากการงานก็ได้
อ๋อค่ะ
ได้เงินก้อนใหญ่นะครับ
ได้เงินก้อนใหญ่ด้วย
ได้เงินก้อนใหญ่ด้วยอะไรด้วยนะฮะ
ก็เป็นข่าวดี
เพราะฉะนั้นดาวการงานนี่ก็นะฮะก็หลังจาก23แล้วจะให้คุณ
<laughs> อ๋อ
เนี่ยหลังจาก23 แล้ว
ทีมงานเราปีมะโรงเหรอ
ใครมีมะโรงอ๋อมีมะโรงนะ
ปีมะโรงใช่ไหม <laughs>
เนี่ยดีนะการงานให้คุณได้ลาภก้อนใหญ่ด้วยนะ
ได้รับก้อนใหญ่ด้วย
เนี่ย โดยมีบางคนที่ได้เงินเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย8 หลักอ่ะบางคนนะ